เฮ้ทุกคนฮัลโหล ว้าว my god นี่มันอะไรกัน ให้ตายสิพระเจ้าจอร์จนี่มันรถถัง นี่มันยุคไหนวะเนี่ยยุคปฏิวัติหรือเปล่า นี่มันรถถังลุงตู้ สวิตช์เปิดปิดโอ้นี่ทำงานแล้วนะครับ นี่ รถถังลุงตู้นี่คือรีโมทของเขา โอ้เคลื่อนพลไปข้างหน้าระยะ50 เมตร ไปพร้อมกันทั้งหมู่โอ้ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เย้ เฮ้ไทย ต้องบังคับ โอเคทุกคน นี่แล้วก็เดี๋ยวมาดู รถ ดำนะครับ รถดำนี่ก็วิ่งได้เหมือนกันนะโอ้โหชนแหลกเลย นี่ เดี๋ยวลองบรรทุกเจ้าหมาน้อยตัวนี้ดู เอาเจ้าหมาขึ้นรถไป ไปแล้ว โอ้ พาเพื่อนไปด้วยไป ไปพาเพื่อนไปด้วยรอกูด้วยเฮ้ นี่แล้ว รถ ถังเฮ้ยไม่ใช่ แม็คโคร สามารถ ที่จะตักได้นี่วุ่น เฮ้ดูนี่ทุกคนเขามีสวิตช์เปิดปิดด้วยสตาร์ทเครื่อง โอ้ นี่เดี๋ยวลองมาดู ว้าวสตาร์ทเครื่องหน่อยดิ นี่เหมือนจริงมากเลยทุกคน อ้าวนี่เสียงเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ โอ้มีเบรกด้วยเอ๊ะ มีอะไรอีกโอ้โหมีแต่ด้วยปีกปีก นี่สตาร์ทเครื่อง อ่ะเดี๋ยวเรา โอ้มีเพลงด้วยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราให้มันวิ่งไปหน่อย ไปนู่นแล้ว เฮ้เดี๋ยวเรามาดูนี่กันต่อ อันนี้เจ้ากระต่ายน้อย rabbit กระต่ายน้อย rabbit แล้วก็ elephant ช้าง นี่ช้างไม่เดินแล้วทุกคนช้างเหนื่อย โอเคเรามาดูตัวใหญ่กันดีกว่า โอ้ เย่ elephant elephant นี่แล้วก็ นี่มันสุนัขตำรวจ เขาเป็นตำรวจนะฮะ เขาเป็นตำรวจนะ นี่ โอ้โหโยกได้ด้วย นี่ตีลังกาไปเลย โอเคทุกคน วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye นี่เป็นไง bye bye